ทำไมไข่มันเยอะจังเนี่ย4ฟอง เฮ้ยอย่า มันไปไหน เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวก่อน แป๊บขอยืม อันนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนะ รีบก่อน ไม่ดรอปอีก คืออะไรเนี่ย หยุด เพิ่งเปิดคลิป เดี๋ยวก่อน เนี่ย ได้แล้ว มานี่ มานี่ หมดไหมเนี่ย คือตะกี้มันออกนะตะกี้กันจะเปิดคลิปแป๊บหนึ่งผมขอ เอามันกลับเข้ารัง เอ้ย กลับเข้าล้าวก่อน ดูออกเกือบหมดเลย เหลือแค่2ตัว เข้ามา เข้ามา ผมน่าจะลากที่มันออกไปหมดแล้วมั้งนะครับ มันฉลาดเปิดประตูปุ๊บออกปั๊บเลยดูนั่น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 ดู เดี๋ยวต้องหาขนแกะมาวางไว้ แต่เดี๋ยวก่อน ผมขอเปิดคลิปแป๊บนึง โอเค สวัสดีทุกคนนะครับมันอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 4 นะครับ ตะกี้นี่ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยผมกะจะมาเดินแค่เก็บไข่เฉยนะครับ แล้วผมก็บอกพูดว่าไข่ทำไมมันเยอะจังก็ แล้วมันก็เดินออกกันไปเป็นฝูงเลย แล้วดูไอ้นี่มันจะออกแกะ เดี๋ยวผมหาขนแกะแล้วนะ แต่ระหว่างนี้ผมขอปลูกข้าวก่อน วันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้จริงๆ คือผมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้คิดไว้เลยนะครับ อันนี้มาเปิดคลิปสดๆเลย สดๆขนาดที่ว่าไก่เดินออกกันนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอหาขนแกะนึง ขนแกะผมยังเหลือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย มีอยู่3แล้วพอดีเลย พอดีได้กี่อันนะผมจำไม่ได้แล้ว ขนแกะมาครับได้3 ตรงมุมนี้อันนึงแล้วกันนะครับ เอาวางพื้นอีก อย่างเงี้ย แล้วก็กระโดดเข้าได้ นะ ตะกี้ผมได้ไข่มาใช่ไหม 5 ฟองแล้ว 6 แล้ว ผมขอโยนแป๊บนึงนะ เผื่อจะสุ่มออก 8 แล้ว ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย ได้มาตัวหนึ่งนะ ตะกี้ปลาโดนตัวมันด้วย ผมยังไม่รู้จะทำอะไร ผมขอเดินไปเดินมาก่อนนะครับ เดินมาเดินเดินไปเดินมาเผื่อเจออะไรน่าสนใจ เป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ย ข้างล่างนู้นใช่เหมืองมันอะ เดี๋ยวขอลงไปดูแป๊บ เฮ้ย ตรงนี้เข้าไปได้เนี่ย ผมไม่ได้พกทอร์ชมาเฉย นะ อ๋อมีอยู่ 6 นี่เหมืองมันเนี่ย เสียงหลอน ท่านผู้ชมได้ยินแน่นอนรอบนี้ ก็คือเลข ไม่ได้พกที่ขุดมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ผมขอไปเอาที่ขุดกับโต๊ะคาแป๊บ ไม้ด้วย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับตะกี้ลิ้นรัว <laughs> ลิ้นรัวเลยเอามาให้หมดเอาอันนี้เก็บไว้หน่อยแล้วกันเผื่อจะทำอะไรนะครับ แล้ว craft torch เอามาสัก32แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ craft ขนมปังด้วยนะครับตอนนี้อาหารมีน้อยอยู่เอาไปทุบต้นนั้นเฉยเลยนี่เผื่อไว้แหละไม่เป็นไรหรอกนะครับที่ขุด2อันเลเวล5แล้วผมจะพยายามไม่ตาย จะพยายามไม่ตายเพราะว่าจะเสียดายเลเวลตายเลย ขอตีแกะแป๊บนึง เผื่อกินนะเผื่อไม่มีอาหารกินนะครับเผื่ออาหารหมด ลงปุ๊บ ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ผมมาถูกทางมาเนี่ย อ๋อมันยังเลยไปตรงนู้นนี่อย่าเพิ่งลงมาเฮ้ยผมขุดถ่านตรงเอ้าพังผมขุดถ่านตรงข้างนอกนี้ก่อนแล้วนะครับ เผื่อไว้ทำท็อตนั่นแหละ โอเคถ่านน่าจะมี30นี้เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกันนะครับ ผมขอเดินไปลึกๆก่อน น่ะเสียงหลอนอีกแก มันจะหลอนๆอะไรรัวๆเนี่ยมีเหล็ก ผมเริ่มหลอนแล้ว <laughs> เหมือนที่เสียงใครเดิน ตอนนี้มีเหล็กไม่รู้มีเยอะหรือเปล่านะไม่ใช่มีแค่ก้อนเดียวนะไง มีแค่สองเองนะครับ ผมรู้สึกผมหลอนเสียงเดินแกะ เดี๋ยวไปดูตรงทางขวานั่นนะครับไม่รู้เข้าไปจะมีอะไรอีกเปล่าผมว่าต้องเจอเสียงหลอนแน่นอนเชื่อไหม ทางตันออกไม่ตัน กำลังจะ ไอ้นั่นน่ะตันของจริงอันนี้ ขอขุด raw copper หน่อยแล้วกันนะครับ ผ่านมาก็ขุดหน่อยแล้วกันโอเคมีแค่นี้นะโอเคถ้ามีแค่นี้จริงๆผมขอกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะทำอะไรเฮ้ยตรงนี้มีทางลงไป แต่รู้สึกมันสูงเอื้อ อย่าบอกว่าทางตันกระโดดลงมาเจ็บอย่างเงี้ยนะ ไม่ตัน แต่ไม่ตันแล้วก็ตันแล้ว ผมเบื่อกับการเจอทางตันมากตอนนี้ใช่ตัวเดิมเนี่ยไม่ใช่ อันนี้มีหก emerald นะครับสามารถแลกไอ้ blue ice ได้ น้ำแข็งไม่มีวันละลายมั้งผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ไอ้ fire coral อันนี้ดอกบัวนะครับแล้วก็มีพวก slime ball อะไรพวกนี้ ผมว่ามันไม่คุ้มเดี๋ยวค่อยมาแลกมันไม่จำเป็นด้วยแหละแล้วก็เอา raw iron เผาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาพวกที่ขุดอะไรเก็บ แค่อันเดียวพอนะครับแล้วขวานทำไมผมมี2อันเนี่ย ผมตาถั่วหรือผมเผลอครับแล้วก็เอาพวกอะไรที่มันเป็นนี่แหละเก็บโอเคผมจะมา สร้างบ้านเป็นหลังๆอยู่นะครับแล้วทำไมนี่ใบไม้ไม่ร่วงเนี่ยหรือผมตัดไม่หมดเดี๋ยวอย่างแรกนะอย่างแรกถ้าผมจะสร้างบ้านไม้ผมต้อง ตัดต้นไม้ก่อนนะครับผมต้องเลือกก่อนว่าจะเอาสีอะไรไม้ ผมเอาไม้สีดำนะสีไม้โอ๊กธรรมดานี่แหละ เพราะว่ามันหาง่ายสุดนะครับ มันจะมืดเรื่อยๆเดี๋ยวตัดสัก 3-4 ต้นแล้วค่อยนอนแล้วนะครับ น้องเขียว การทักว่าฝนตกแล้วเห็นน้องเขียวพอดี แต่คิดว่ามันอยู่ใกล้นะ เพราะมันเป็น เพราะ FOV ผมขอ ตีซอมบี้ด้วยขวาน อึ๊บ มันเล่นในมือถือไม่ถนัดอ่ะ เนี่ยตีแบบ <laughs> กระโดดตีไม่ได้เลย drop อะไร drop แครอท ซอมบี้ drop แครอทเนี่ยนะ ข้าวโตด้วย ผมหันหลังก่อน กลัวน้องเขียวมันบึ้มมากเลย เดี๋ยวต้องขยายฟาร์มข้าวด้วย ผมตัดไม้ไว้นึงเดี๋ยวค่อยหาทำเลว่า จะวาง ไม่ใช่จะวางนี่ จะปุ๊บสร้างบ้านไว้ตรงไหน โอเค ตัดแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอหาทำเลสร้างบ้านแป๊บ ไอ้ตรงนี้ที่น้องเขียวระเบิดรู้สึกเนียนมาก คือมันหญ้ามันนั่นหมดแล้วก็คือเนียนมากเลยนะครับ วันนี้อันนี้ผมใครอุดเนี่ย ผมอุดเหรอ จริงอะ เดี๋ยวขุดแป๊บ ผมอุดจริงอะ ไม่ใช่ ผมไม่อุด ผมไม่อุดแบบนี้ เดี๋ยวก่อน ทำอะไร ผมอยากรู้อะ หรือผมอุดแล้วลืมเอง ปล่อยเถอะ ผมทำบนนี้เลยดีไหม ทำบนนี้เลยดีไหม ผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ก็ตรงนู้นเป็นโซนแบบทำฟาร์มอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยทำตรงนู้นให้มันโล่งๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สร้างบนนี้เลย ดีไหม โอเค ผมสร้างตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยย้ายเอา แต่ว่าจนกว่าเราจะย้ายอ่ะ ก็ เราก็น่าจะมีทรัพยากรเยอะแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดตรงนี้ก่อน ขุดดินตรงนี้ให้มันเรียบๆ อันนี้ขุดเร็วอยู่แล้ว แล้วมันเป็น unbreaking ด้วย แต่มันก็ใกล้พังแล้ว เสียงหลอน คือมันจะมาดังเสียงหลอนตอนที่ผมยืนอยู่กลางแจ้งอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องอยู่ในที่มืดสิ โอเค อันนี้ผมน่าจะถมดินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งเสาสี่มุม เสาสี่มุมก่อนนะครับ หรือว่าผมจะทำทรงแปลกๆ ผมทำแบบ เดี๋ยวคิดแล้วกัน ผมวางก่อน มุมเอาไว้ตรงนี้เลยกันนะครับ สักสูงสัก5 1 2 3 4 ผมว่า4ก็สูงพอนะ มันจะเหลือข้างล่างนั้น3ก็ได้นะ เนี่ย โอเค ผมอ้อมมาตรงนี้แล้วกันนะ ผมไม่อยากให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เอาลืมนับ 3 ใช่ไหม 4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอย่างงี้อะไรคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมต้องวางไม้มาอย่างงี้เป็นโครงมาอย่างงี้นะครับอันนี้เท่าไหร่1 2 3 4ถูกแล้วตรงนี้สี่เหลี่ยมได้ตรงนี้สี่เหลี่ยมได้แล้วเดี๋ยวจะทำชั้น2นะแต่เดี๋ยวค่อยทำเอาไว้สักตรงนี้ได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้มันจะเบี้ยวๆแปลกๆนะเนี่ย ไม่รู้ผมไม่เน้นสวยผมไม่เน้นสวยผมเน้นใช้งานนะครับเดี๋ยวลองวางเองก็รู้แหละเดี๋ยวลองวางเองก็รู้เดี๋ยว เอาไม้มาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วผมต้องเฉียงเฉียงมาทางนี้ เฉียง อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ก็ ดูดีอยู่มั้งนะครับน่าจะดูดีอยู่แหละเอาวางตรงนู้นอีกปล่อยมาก่อนไม่น่าพอเดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มไม่พอไม่พอแน่ๆอ่ะอย่างงี้ โอเคทำกำแพงเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมขอวางหลังคาก่อน แล้วผมต้องทำประตู เอาพับตัวครับใหม่เลยแล้วกันนะครับตรงนู้นเอาไว้เป็นห้องเก็บของนั่นประตูหันไปหน้าทิศไหนดีทิศมาทิศนู้นนี่ไหม ทิศนู้นก็ได้นะครับเพราะว่า ข้างหลังมันไม่เหมาะที่จะทำประตูไงผมต้องเปลี่ยนพื้นด้วยเนี่ย เปลี่ยนพื้นด้วยโอ้โหมันจะพอไหมเนี่ยแล้วที่ขุดก็จะพังอีกเอางี้กันนะเพื่อเป็นการประหยัด เพื่อเป็นการประหยัดงบผมจะทำบ้านพื้นหินนะครับเพราะว่าไม้ผมมีน้อยไงขี้เกียจไปตัดไม่ใช่อะไรหรอก ก็ทำเป็นบ้านพื้นหินไปเลยแล้วกันนะครับ เสียงเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีเสียงน้องเขียวระเบิดอ่ะ เดี๋ยวระเบิดแถวไหนนี่ไงไอแม่มดมันทำอะไรแน่เลย เดี๋ยวปาล์มไอ้กดมัน ปึ๊บปึ๊บโดนพิษ มันปลากินอาหาร อย่าตายอย่าตายอย่าตายโอ้โหเกือบตาย ถ้าผมไม่มีอาหารกินหัวทุบข้าวอ่ะไม่ทุบมันแล้วข้าวเนี่ย ผมขอทุบไก่เนี่ย โอเค ผมมีไม้แค่เนี้ย ผมมีไม้แค่นี้ที่เก็บไปตัดแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะ เพราะคลิปมันยาวมากแล้ว มันยังเหลือหลังคาอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาสร้างต่อแล้วกัน เดี๋ยวผมสร้างหลังใหม่นะครับ ใส่คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ ถ้าใครอยากผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ part นี้เรามาเดินเข้าเหมืองเล็กๆตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะข้างหลังผมนู่นนะครับ ก็คือมันมีแค่นี้เดียว มีแต่ถ่านแล้วก็เจอเสียงหลอนนะครับ แล้วก็มีได้เหล็กมาด้วยนิดนึง2ก้อนนะครับ แล้วก็มาสร้างบ้านข้างหลังผมตรงนี้แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วประตูไม่อยู่ตรงกลางด้วย เดี๋ยวผมค่อยแก้แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าใครอยากผมเล่นต่อพูดไปอย่างเนี่ย พูดไปแล้วมั้ง เดี๋ยว part หน้าจะมาสร้างบ้านให้เสร็จ หรือไม่ก็ไปหาทรายมาตกแต่งนะ เพราะว่าผมไปเดินมาเนี่ยไม่เห็นเจอทรายสักบล็อกหนึ่งเลยนะครับ โอเคผมไปแล้วนะครับ ขอคุณโชคดีมีชัยโลกภายนอกนะครับ บ๊ายบายครับผม